สวัสดีค่ะมีมากินข้าวราดผักคะน้านะคะ ผักรวมนะคะ ใส่พริกด้วยนะคะ แล้วก็ไปผักต้มนะคะจิ้มกับปลาร้าที่เรา เรากินแล้วนะคะ แต่เราก็ยังเก็บเอาไว้มามาจิ้มกินได้นะคะ ไป นี่นะคะ ผักคะน้าผักรวมนะคะ กับหมูนะคะ มากินกันได้เลยค่ะ จิ้มในนี้ไปเลยนะคะปลาร้า ต้มผัก อร่อย มีมะระนะคะ ผักบุ้ง มีผักบุ้งนะคะ ผัก อะไรเขาเรียกผัก ผักบุ้งและผักโขม แล้วก็ผักกาดหิน จิ้มกับผักต้มอร่อย ผัก ผักเผ็ดกรอบ มะระต้ม กินผักดีค่ะ นี่มะระค่ะ ต้มแล้ว กินกับปลาร้า เอ่อ มะระต้มกับมะระดิบนะคะ ว่ามะระต้มเนี่ยขมกว่า นี่มะระดิบนะคะ ลองลองกินนะคะ ก็แปลกนะ เวลาเรากินมะระดิบไปแล้วมันไม่ขม ไม่ขมค่ะ กรอบๆ แล้วแต่คนชอบนะคะ จิ้มกับปลาร้าเนี่ยค่ะง่ายๆดี อร่อยไม่ได้พูดอะไรเลยนะเนี่ยกำลัง กำลังอร่อย ราดผัก อืมมะระนะครับไม่ใช่ค่ะกะหล่ำปีมาต้ม อร่อยคนละแบบดิบกับต้มนะคะ ถ้าข้าวราดจานเดียวเหมือนกันอะ ใส่หมู อร่อยไปด้วยกันนะคะ มะระ มะระจะหมดละ ยี่สิบบาท แล้วก็มาเสียเวลาตำค่ะ คลุกๆไปได้เลยนะคะ วันนี้กินเน้นผักเยอะ ปลาร้านี่คลุกกับข้าวอร่อย เผ็ดๆหน่อยนึงค่ะ นี่เรากินข้าวราดเลย ราดราดผัก ผักรวม ใส่พริก ใส่ผักเยอะๆ พอเราต้มแล้วมันก็ย่อยย่อยย่อยง่ายนะคะ เวลาเราทานอะไรไปนะคะ มันไม่ได้เป็นผักดิบ อืม แค่นี้เราก็อร่อยได้แล้วนะคะ อร่อยค่ะ น้องหมาเห่าตามเคย ค่ะก็โอ โอเคนะคะก็ จะกินหมดนะคะก็หมดแล้วค่ะ มีผักชอบกินผักแบบนี้นะคะ กับปลาร้ากับ ข้าวราดนะคะผักผักรวมนะคะ บุพริกไปหน่อยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ